สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับการสอนออนไลน์นะครับด้วยตัว Google Meet นะครับสำหรับคุณครูอาจารย์นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงนั้นเรามาเริ่มลุยกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็มาที่ตัว Google นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Meet นะครับ ก็จะมาเจอตัวนี้นะครับ Hangout Meet นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลย นะครับ ที่หน้าต่างนี้นะครับที่เว็บไซต์นี้นะครับเริ่มต้นนะครับเราก็คลิกที่ปุ่ม Join or Start นะครับสำหรับการเริ่มการเรียนการสอนหรือว่าการประชุมนั่นเองนะครับก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นจะให้ใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อห้องนะครับ สมมุติเราก็พิมพ์ชื่อลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ กด continue นะครับ ตัว Google Meet ก็จะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเข้านะครับตัว Google Meet นะครับจะถามให้เรา อนุญาตนะครับว่าจะอนุญาตให้ใช้กล้องเราไหมนะครับหรือว่าใช้ไมโครโฟนเราไหมนะครับเราก็กดยอมรับไปนะครับโอเคนะครับ ในหน้านี้นะครับ หากเราต้องการเริ่มนะครับเริ่มสอนนะครับให้พวกเราคลิกที่ปุ่ม Join Now ได้เลยนะครับคลิกที่ Join Now นะครับ ตัว Google Meet ก็จะแสดงข้อมูลนะครับอันนี้คือข้อมูลสำหรับ ห้องของเรานั่นเองนะครับก็จะมีชื่อนะครับแล้วก็มีลิงก์นะครับให้พวกเรา Copy นะครับ Copy ลิงก์ตัวนี้นะครับไปให้ นักเรียนนักศึกษาของเรานะครับเพื่อที่จะได้เข้ามาเรียนด้วยกันนะครับหรือเอาไปให้เพื่อนนะครับเข้ามาร่วมประชุมนะครับ เดี๋ยวผมขอ สร้าง ลิงก์ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อกับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวมือถือนะครับ คือสำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนเนี่ย ถ้าใช้โทรศัพท์มือถือนะครับก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันสำหรับ ประชุมนะครับหรือว่าใช้เรียนนะครับก็คือแอป แอป Google Meet นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Google Meet นะครับก็คือแอปตัวเขียวๆนี้นะครับ คือนักเรียนต้องดาวน์โหลดมานะครับด้วยเพื่อนๆเราต้องดาวน์โหลดมาก่อนอ่ะโอเคทีนี้เรามาลองเรามาเริ่มการประชุมกันเลยนะครับในส่วนของ โทรศัพท์นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับผมได้แชร์ไว้แล้วนะครับที่โทรศัพท์มือถือของผมนะครับเนี่ยสมมุติ นักเรียนนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกที่ตัวลิงก์นะครับก็จะวิ่งมาที่ วิ่งมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนะครับ Ask to Join นะครับ ทางทางคุณครูนะครับ นะครับ ผู้ที่เป็นคนเชิญก็กด admit เลยนะครับ admit นี่นะครับ ก็จะได้ นักเรียนเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นักเรียนก็มาแล้วหนึ่งคน เสียงอาจจะก้องหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือการ การเชิญ นักเรียนนะครับเข้ามาเรียน นะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับเราสามารถ ปรับแต่งค่าได้นะครับ สมมุติเราอยากปิดปิดกล้องเราก็สามารถปิดได้ นะครับ ฝั่งทางนักเรียนนะครับ ก็จะเห็นคุณครูเป็นแค่รูปโปรไฟล์นะครับ ไม่มีกล้อง นะครับ ทีนี้มาดูไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือการ สอนนะครับ เราสามารถ คลิกที่ปุ่ม Present Now นะครับ Present Now ได้เลยนะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ Your entire screen นะครับ Your entire screen เดี๋ยวตัวมือถือผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ เสียงเหมือนกล้องนะครับ ปิดไมค์นะครับ โอเค ปิดไมค์แล้วกันนะครับ เราก็คลิกที่ your screen นะครับ จากนั้นก็ เลือกนะครับ คลิกที่สกรีนของเรานะครับ แล้วก็กดปุ่มแชร์นะครับ กดปุ่มแชร์ เพียงแค่นี้เราก็สามารถ ทีนี้เรามาดูมาดูในส่วนของนักเรียนนะครับ อันนี้คือ ฝั่งนักเรียนนะครับ ก็จะเห็นว่าคุณครู สอนอยู่นะครับ คุณครูสอนอยู่ ก็อย่างเช่นว่าเราเปิดนะครับ เราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา แล้วเราก็สอนไปนะครับ นี่นะครับ นักเรียนก็จะเจอนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้หากต้องการโต้ตอบกันนะครับ อยากเช็คชื่อนะครับ อยากเช็คชื่อเราก็สามารถ คลิกที่ปุ่มแชทได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ปุ่มแชทนะครับ ก็ สามารถแชท ถามกันได้คุยกันได้นะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งทางนักเรียนก็จะมี มีตัวนี่นะครับ message ขึ้นมานะครับ message ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนักเรียนก็พิมพ์ได้แบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสอนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ปุ่ม stop presenting ได้เลย นะครับ โอเคนะครับ ก็พอเห็นภาพนะครับ พอเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากนักเรียนก่อนนะครับ นะครับนักเรียนออกไปแล้วนะครับ ก็พอเห็นภาพนะครับในในตัว Google Google Meet นะครับ ข้อดีของ Google Meet ก็คือ เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมให้มันยุ่งยากนะครับ ก็คือสามารถใช้งานผ่านตัวเบราว์เซอร์ได้เลย นะครับ อ่ะนะครับก็หวังว่า จะเป็น ประโยชน์นะครับกับ คุณครูนะครับพอเป็นแนวทางนะครับให้คุณครูได้ใช้งานเป็นนะครับถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้ ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับขอบคุณครับ